สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมกลับมาที่คอกควายของโหน่งอุทัยนะครับ วันนี้อู้มีแม่นะครับมีแม่บล็อก สูงสูงใหญ่ๆนะครับเป็นแม่กระทบ เปิดราคาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมโหน่งควายไทยครับวันนี้พามาเปิดที่หมู่เจ็ดทุ่งผึ้งอำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีครับบ้านทับทราย
ครับผม บ้านทับทรายนะครับ โอ้โหแม่นี้ลอยนะครับสูงลอยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อพอลล่าครับ
ชื่อพอลล่านะครับ อ่า สูงเท่าไหร่ครับพอลล่าเนี่ย
วันนั้นวัดร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบอ่ะพี่
เนี่ยนะ
แต่ร้อยสี่สิบแปดเนี่ยไม่ไม่ขาดแน่
ไม่ขาดแน่นะร้อยสี่สิบแปดนะ
ครับ
เออเมื่อกี้ก็วัดก็ได้ประมาณนี้ครับเกือบห้าสิบนะครับสูงเนี่ยสูงจริงๆครับ เป็น แม่ กระทบนะครับเป็นแม่กระทบ แต่จริงๆแล้วกระทบเนี่ยก็ก็ไม่เยอะนะครับ
นิสัยดีมาก
ตอนนี้ จับนะครับตอนนี้เป็นแม่อ่าเป็นสายจับนะครับเป็นสายจับแล้วก็ผมมองว่าน่าจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ คือจับนะครับ อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีไทยผสมอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าดูลักษณะของอ่าทรงเขารูปร่างลักษณะแล้วก็น่าจะมีจับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
แสนห้าครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับแม่นี้ท้องอยู่เนาะ
ครับครับ
ท้องใครครับ
ท้องน้องชายลุงเพชรครับ น้องแท้ๆ
น้อง น้องชายแท้ๆของลุงเพชรทับไว้ชื่ออะไรครับ
ครับ ลุงโชคครับ
ลุงโชคอ๋อ ลุงโชคนะครับเป็นน้องชายของลุงเพชร นะครับทับจริงไว้นะครับทับจริงไว้ตอนนี้ท้องกี่เดือนครับเนี่ย
ใช่ใช่ น่าจะประมาณห้าถึงหกเดือนนะครับ
ห้าถึงหกเดือนนะครับ
ครับ
แต่ท้องแน่ๆท้องแน่ๆนะครับโอ้โหสูงจริงๆครับแม่นี้
ท้องแน่ๆครับรับประกันครับ
ท้องแก่นะครับเนี่ยท้องแบบใหญ่มากเลย
เหมือนท้องแก่พี่แต่ควายผอม
เออแล้วก็มีน้ำเมือกเริ่มออกมาแล้วนะครับเริ่มออกมาแล้วก็คือเขาก็จะออกมาเรื่อยๆจนถึงวันคลอดแล้วครับออกมาเป็นระยะระยะ หางนี่นะพวงหางสวยมากเลยพวงหางใหญ่นะครับแล้วก็ รังนม รังนมนะครับก็มีสี่เต้า พวงหางยาวครับ ส่วนสูงก็คือเกือบเกือบร้อย ห้าสิบนะครับ อ่ารับประกันที่ร้อยสี่สิบแปดนี้ก็คือไม่ขาดนะครับไม่ขาดแน่นอน อ่ามาดูหน้าตากันครับหน้าตานี้ก็จะเป็น อ่าจับที่มีทรงเขาที่ ถ้าอายุเยอะๆก็จะม้วนม้วนกลับมาข้างหน้าแบบนี้นะครับม้วนกลับมาอย่างนี้ ใบหูก็จะมีสีขาวปนอยู่นะครับแล้วก็ ที่บอกว่าน่าจะมีไทย อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนนี้เห็นถุงเท้าลางๆนะครับ เห็นถุงเท้าทั้งสี่เท้าเลยลางๆแล้วก็มีอ่องอยู่ลางๆเหมือนกันนะครับ เออ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นทรง
แต่ถามว่าแก่มันยังไม่แก่ฟันยังสนิทอยู่เลยครับ
เออ ให้ให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
น่าจะสามตัวครับในท้องตัวที่สาม
ตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับ เออท่านที่สนใจนะครับแม่สายต่างนี่นะครับ โอ้พัฒนาจะจะเชื่องมากเลยแม่นี้ <laughs> เชื่อง
เชื่องครับเรื่องนิสัยไม่ต้องกลัวครับ
เออเชื่องมากนะครับไม่ไม่ดุไม่อะไรเลย
ผมก็เอามา มาสู้ควายที่บ้านไม่สู้ครับไม่ทำเขาครับ
เออ ดูท้ายเลยครับสูงจริงๆเลยท้ายนี่โอ้ย
ไอ้ท้ายสูงยังไม่โตได้อีกเลยพี่นะ
เออ ท้ายสูงนะครับดูดูเห็นไหมครับเนี่ยดูดูดูข้างหลังเนี่ยนะครับท้องนี่ ออกข้างแบบอย่างเยอะเลยครับเพราะว่าเขาท้อง เขาท้องอยู่นะครับ
ควายขาดน้ำเลี้ยง
เออ
ตอนนั้นผอมมากพี่เพราะเมื่อก่อนหน้าแรงเพราะควายเขาเยอะที่ฝูงเขาเยอะ
อืม ลุงโชคตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ทับทันครับ
ตอนนี้ลุงโชคอยู่ทับทันนะครับคอกนี้มาจากคอกของเจ้าลุงโชคแต่ผมก็ไม่เคยเข้านะครับคอกนั้นลุงโชคผมก็ไม่เคยเห็นแต่
แต่เห็นรายการเขามาถ่ายทำเลย
เออเห็นว่าลุงโชคเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของลุงเพชรนะครับ เออแล้วเขาก็ปล่อยเลี้ยงด้วยกัน แล้วนี่ก็หนงควายไทยก็ไปได้มา จริงๆแล้วก็ว่าจะเหลือไว้พัฒนาเหลือไว้จะจะไงไม่รู้วันเนี้ย
ต้องขายครับต้องมาหมุนครับ
<laughs> ต้องต้องเอามาหมุนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ผมบอกว่าถ้าอยากหมุนก็ไปเที่ยวงานวัด เขามีม้าหมุนให้ขี่อยู่นะ
มัน มันรักทุกตัวไม่ได้พี่
<laughs>
มัน
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับสนใจนะครับก็อ่าลองคุยกันนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
ต่อรองได้ครับ
อ่าต่อรองได้นะครับแม่นี้ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
มามาลูกมา
อ่า อ่ะยังมีอีกนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกแม่หนึ่งนะครับพร้อมลูกสาว แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
สายป่านครับ
สายปาน โอ้แม่นี้ หนานี่แม่นี้หนานะครับมี มีความหนาแล้วก็มีความเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พร้อมลูกตัวเมียใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อยู่ในท้องแม่มีไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
เราเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าแปดหมื่นห้านะครับความความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบรับประกันร้อยสามเก้าครับร้อยสามเก้าไม่ขายแน่
รับประกันที่ร้อยสามสิบเก้านะครับร้อยสี่สิบนี่ถึงแน่
ไม่นี้ได้อ่างยาว
ๆเออแล้วก็ให้ลูกไปกี่ตัวแล้ว
นี้น่าจะประมาณสี่ตัวถึงห้าตัวครับ
ประมาณสี่ถึงห้าตัวนะครับ อ่าลักษณะ เดี๋ยวจับจับนี่ให้หน่อยจับจับสะพายให้หน่อยจะดูหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยอยอยยออีหลายอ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 
มาลูกมา
นี่นะครับดูทรงเขานะครับทรงเขาสวยครับ อ่า ลักษณะก็คือมีตาแต้มนะครับตาแต้มมีนะครับ แล้วก็ใบหูใหญ่นะครับสีขาวแล้วก็อ่องนี่นะครับชัดเจนครับข้างล่างสองอ่องนะครับแล้วก็มีจุดรอบคางชัดเจนครับปากใหญ่สีขาว ลำแข้งลำขามีถุงเท้านะครับ นี่ มีถุงเท้ามีอ่องชัดเจนแล้วก็หน้าอกกว้างใหญ่หย่อนนะครับ ลำแข้งลำขาดีครับเล็บดี เล็บดีนะครับสั้นกลมหนาเล็บนะ แล้วก็มีความ อ่างเห็นไหมครับนี่อ่างหนานะครับยาวด้วย อยู่ในท้องนี่ไม่แน่ใจใช่ไหมว่ามี
ครับ
อืม นี่นะครับเป็นลักษณะของควายอุทัยนะครับลักษณะออกอย่างนี้เลยนะครับ
เมื่อถ้าสนใจจริงอ่ะเดี๋ยวตรวจก่อนไปก็ได้
เออตรวจได้ครับตรวจได้
อ่า
ถ้าสนใจก็ ตรวจก่อนนะครับ
ครับค่อยเอาไปครับ
เออ ทุกอย่างดีนะครับไม่เจ็บเล็บไม่เก็บอะไรเดินเหิน
ลูกมะพร้าวใหญ่นะ
ปกติ อ่า แล้วก็หางไม่ดอกนะครับหางไม่ดอกลูกเขาเป็นเพศเมียเนาะ
ครับครับ
ลูกลูกนี่เป็นเป็นลูกพ่อไหนครับ
พ่อคุ้มฝูงอะพี่
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
โผล่มาแล้วครับคือตัวนี้แหละครับนี่ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่คือลูกสาวนะครับโอ้ยาวเหมือนแม่เลยนี่
ใช่ลูกดีพี่
เออ ยาวลูกยาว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 
แต่ผมไล่ให้เด็
นี่นี่นี่
กลัวดิ
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
มันหกหรือเจ็ดเดือนนะพี่
มาแล้วครับนี่มาหาแม่แล้วครับนี่ตัวนี้ครับ โอ้ยาวเหมือนแม่เลย หกเจ็ดเดือนใช่ไหม
ครับ
เป็นลูกสาวนะครับเป็นพ่อคุมฝูง เออให้ลูกดีเหมือนกันนะเนี่ยลูกยาว แปดหมื่นเท่าไหร่นะ
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้านะครับอืม โอ้ลูกมาดีเลย
คล้ายๆนะยาวเหมือนแม่เขาครับ
ลูกมาดีแล้วครับเป็นเพศเมียครับ เออเห็นไหมแม่ก็ลักษณะดีนะครับแม่เนี่ย แม่เชื่องไหมครับเนี่ย
เชื่องเชื่องพี่
เออ
แม่นี่ก็ไทยแท้บางทีนะไทย
ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแม่เนี่ย เออ มีความหนานะครับมีความยาว ให้ลูกแล้วกี่ตัวนะ ประมาณเนี่ย
สี่ตัวห้าตัวถ้าท้องก็ตัวที่ห้าครับ
สี่ตัว อยู่ในท้องถ้ามีก็ตัวที่ห้านะครับ คืออัตลักษณ์เขามีนะครับมีแล้วก็ มีอ่องมีอ่าถุงเท้านะครับ มีตาแต้ม แปดหมื่นห้าครับท่านผู้ชมครับ สนใจยังไงก็อ่า ต่อรองกันได้ครับ ผมว่าลูกวัยนี้นะก็ไม่แน่นะครับพ่อคุมฝูงก็อาจจะทับไว้แม่เขาต้องติดขึ้นสัตว์มั่งแหละ สำหรับ ขวัญนะครับเกือบตกอู่นะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะเกือบจะตกอู่เลยนะครับแล้วก็มีหาบเงินหาบทองนะครับ ขวัญมงคลมีครับ อยู่ข้างหน้านี่ก็จะมี ขวัญคู่นะครับตรงดั้งนะครับนี่ขวัญสองทางนะครับมีครับ เออลักษณะของหน้าตานี่สวยนะแม่นี้ทรงเขานี่ ทรงเขาสวยครับทรงเขาออกลอมๆ นี่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยหลายตังค์นะพี่เนี่ยแม่เนี่ยอย่างน้อยมีแต่ไปปลายอ่ะ
เออ ตะคุยหนา นะครับตะคุยหนา นะดูข้างๆก่อน นี่นะครับ ชื่อชื่อแม่อะไรนะ
สายป่านครับ
สายป่านนะครับแม่สายป่านตำหนิไม่มีที่ไหนนะครับตำหนิไม่มีที่ไหนเลย
ไม่มีไม่มีครับ
วันนี้เราเปิดก็คือแม่ สายป่านพร้อมลูกนี่นะครับลูกเพศเมีย
แล้วมีเรื่อยลูก ด้วยเหินตวงครับพี่
อ๋อ เดี๋ยวมีมีสาวอยู่นะครับตัวหนึ่งสวยนะครับ อ่าไปถ้าปล่อยแม่นี้ไป เดี๋ยวจะพาไปดู ชื่ออะไรไม่รู้นะจำจำชื่อไม่ได้ละ ท่านผู้ชมครับ ขอรบกวนใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อสินค้าชื่อผลิตภัณฑ์นะครับชื่อ วินเนอร์นะครับวินเนอร์เนี่ยมาจาก อ่า ที่เดียวกันกับ เจ ที Smart Buff นะครับเป็นงานวิจัยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับผลิตจากนวัตวัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปราศจากยูเรียปนเปื้อนนะครับแล้วก็ปลอดสารพิษและสารตกค้าง ดียังไงครับก็คือเสริมภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับทำให้ระบบสืบพันธุ์เนี่ยที่ ทรุดโทรมไปเสื่อมโทรมไปแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในลำตัวของวัวของ ของวัวของท่านนะครับ แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างก็คือระเบิดโครงสร้างนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารนะครับนี่ คือ ผลิตภัณฑ์นะครับชื่อวินเนอร์นะครับปริมาณการใช้นะครับสองช้อนเท่ากับ อ่าหญ้าประมาณสัก สิบกิโลกรัมก็ได้นะครับโรยไปที่หญ้านะครับแล้วหรือผสมน้ำได้ห้าสิบลิตรนะครับสองช้อนนี้นะครับ หรือจะให้วัวเป็นฝูงทีเดียวเลยก็ได้นะครับหนึ่งถุงนี้นะครับห้าร้อยกรัมนี่นะครับ เท่ากับหญ้าห้าร้อยกิโลกรัมหรือน้ำ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับซองนี้ผสมกับน้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรต่อวัวหนึ่งฝูงใหญ่ๆเลยนะครับอ่าหรือจะให้กินวันละหนึ่งครั้งต่อวัวหนึ่งตัวก็สองช้อนต่อน้ำห้าสิบลิตรนะครับท่านผู้ชม ห้าร้อยกรัมนี่นะครับราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นของควายเป็นพ่อพันธุ์สูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ อ่าพ่อพันธุ์ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันนะครับคงสภาพกล้ามเนื้อและโครงสร้างนะครับขณะที่เราทับหรือผสมฝูงใหญ่นะครับไม่ยุบไม่ซูบไม่ผอมนะครับช่วยให้น้ำเชื้อแข็งแรงนะครับบำรุงสเปิร์มนั่นแหละครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมรักษาสมดุลในระบบขับถ่ายนะครับนี่คือระบบพ่อพันธุ์นะครับบำรุงสเปิร์มสุดยอด อ่าควายรุ่นนะครับสูตรนี้สีเหลืองนี่นะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรค เพิ่มน้ำหนักโตตามพันธุกรรมนะครับเร่งสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างกำจัดของเสียเพิ่มเชื้อดีนะครับกระตุ้นการเจริญเติบโตการกินอาหารและหญ้านะครับนี่ตัวนี้เป็นควายรุ่นนะครับจากแปดเดือนหย่านมนะครับเป็นยันสามปีเลยนะครับตัวนี้กินดีมากนะครับโตไวระเบิดโครงสร้างคือสูตรนี้นี่คือสูตรแม่พันธุ์นะครับสีชมพูนะครับ แม่พันธุ์นี้ก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับลดกาลดโอกาสเสี่ยงจากการแท้งนะครับกระตุ้นการเป็นสัตว์ให้ไวขึ้นนะครับหรือควายตัวไหนที่เป็นสัตว์แล้วทับไม่ติดหรือไม่ค่อยเป็นสัตว์นะครับกินเข้าไปเลยครับ อ่า เจ ที Smart Buff นี้ก็จะไปทำงานเขาเองนะครับทำให้ควายตัวนั้นทับติดง่ายขึ้นสัตว์ง่ายทับติดง่ายแล้วก็อ่าลูกในท้องก็ ลดความเสี่ยงของการแท้งนะครับฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์ดีนะครับกระตุ้นการเป็นสัตว์ได้ง่ายนะครับช่วยให้ลูกในท้องสมบูรณ์นะครับบำรุงน้ำนมแม่ด้วยนะครับ เพิ่มเอ่อเพิ่มปริมาณน้ำนมและสารอาหารให้กับ นมของแม่ด้วยนะครับนี่สูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรอ่าพิเศษนะครับของควายนะครับเจทีสมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม อ่าและโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับควายใหญ่ควายเล็กควายโตควายตัวผู้ตัวเมียกินได้หมดเลยครับ อ่าสำหรับราคานะครับสูตรนี้ อ่าสำหรับราคาสูตรนี้ก็คือแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับสูตรนี้ครับอ่าอัตราการใช้ของสูตรนี้นะครับก็คือ สี่ช้อนต่อน้ำ ห้าสิบลิตรนะครับสี่ช้อนต่อน้ำห้าสิบลิตรนี่นะครับสำหรับอ่ากระปุกเล็กนะครับสองช้อนนะครับต่อน้ำสามสิบลิตรนะครับหรือใส่หญ้าประมาณสักหนึ่งถึงสองกิโลกรัมนะครับโรยกับหญ้าวันละหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็อ่าสามสูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อครบสามกระปุกนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับซื้อครบสามซองลดทันทีครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสะพายอีกนะครับ หนึ่งเส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ตัวตัวนี้นะครับสะพายสีแดงนี่นะครับ
ครับครับ
ไปแล้ว ชื่ออะไรนะ
สายฝนครับ
สายฝนอ่าน้องสายฝนเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าครับเป็นเพศเมียนะครับสาวโอ้ยไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวขอเราดูรายละเอียดในโทรศัพท์ได้ครับสอบถามได้
อ๋อ
นะครับน้ำชอบ
อ่า
มันดื้อครับชอบตามเขา
สวยครับสวยสวยแต่ว่าเขาวิ่งไปนู่นแล้วมันจับไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
เออถ้ายังไงเดี๋ยวให้เจ้าของส่งไลน์ให้ดูได้นะครับ
ครับรายละเอียดได้ครับ
หกหมื่นเท่าไหร่นะ
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้านะครับเป็นลูกใครนะ
เหินฟ้าครับ
เหินฟ้านะครับลูกเหินฟ้าเป็นเพศเมียเป็นสาวอายุประมาณสัก
มันสองขวบกว่าๆครับ
สองขวบหน่อยๆนะอืมขึ้น
ครับ ความสูง ประมาณร้อยสามแปดสามเก้าครับ
อ๋อครับครับ
รับประกันร้อยสามแปด
ความสูงประมาณร้อยสามแปดนะครับแต่ว่าเคยเคยออกคลิปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เคยออกคลิปแล้ว
ตอนนั้นก็ราคามันสูงกว่านี้ ขายแล้วครับ
อืม ตอน
ขาดทุนก็ต้องขาย
ตอนนี้ก็เปิดลดราคาลงมาเหลือหกหมื่นห้าเนาะ
ใช่ใช่ครับ
หกหมื่นห้านะครับท่านผู้ชมจังสนใจยังไงก็เดี๋ยวให้ทางนงนงคอยไทยนี่นะครับอ่า แอดไลน์กันแล้วก็ส่งรูปให้ดูก็ได้หรือว่าจะย้อนกลับไปดูคลิป คลิปเก่าได้นะครับอ่า
อ่า
เอาละครับคลิปนี้ก็ โอ้งวกมาทางนี้ก็ไม่ไปไหนเลยนี่เชื่องจริงๆ
มัน มันไม่ไม่อะไรก็ไต่แต่ที่มันไม่สู้ควายอ่ะ
<laughs> เออนี่นะครับยาวลูกยาวยาวนี่นะครับแม่พอลล่านะครับ เอาละสนใจยังไงก็โทรคุยกันนะครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ชัยมงคลครับก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ